สวัสดีทุกคนนะครับ ผมปะป๊าหมูนะครับ วันนี้ เฮ้อ ถึงวันที่จะต้องเลือกแล้วครับ สำหรับเจ้าสองสิ่งนี้นะครับ หนึ่งก็คือเจ้านี่ Sony ZV-one Mark two และหนึ่งก็คือเจ้านี่ DJI osmo pocket สาม ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ วันนี้จะต้องมีหนึ่งผู้แพ้ที่จะต้องถูกปล่อยออกไป เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะทับลายกันนะครับ เนื่องด้วยขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วเหมือนกันนะ และอะไรอะไรก็คล้ายคลึงกัน แต่ถ้าว่าถ้าเกิดว่าจะต้องทิ้งหนึ่งตัวไป ผมจะเลือกตัวไหน อ่ะ มาฟังกันครับ ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าผมเนี่ย เอ่อ แน่นอนแหละ ตัวนี้มาก่อน ZV-one Mark two นะครับ ผมใช้มาก่อนนะครับ ใช้ควบคู่กับกล้องตัวใหญ่อย่างเจ้าตัวที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้เป็น เอ เจ็ด อาร์ ไฟว์ นะครับ เอ เจ็ด อาร์ Mark ห้า ตัวล่าสุดนะครับ แล้วก็มี Osmo Pocket เนี่ยเปิดตัวมา อื้อหือ ต้องบอกว่าสเปคเนี่ยเย้ายวนใจมากๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ยกระดับเซ็นเซอร์ขึ้นมานะครับ ดีมากๆ ก็อดไม่ได้ที่จะต้องซื้อมาใช้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ทดลองใช้ก็ต้องบอกว่ามันใช้ดีมากเลย อืม มันใช้ดี มันใช้ง่ายนะครับ สิ่งที่มันทำได้ดีกว่าเจ้า ZV-one Mark two ก็อย่างเช่น การกันสั่น แน่นอนครับ มันเป็นกิมบอนน่ะ หรือว่าไม้กันสั่นที่มีกล้องติดอยู่ข้างบน มันไม่เหมือนกล้องดิจิตอลที่ต้องใช้ระบบกันสั่นแบบดิจิตอลในตัวของมัน กันสั่นมันก็เลยทำได้ดีกว่านะครับ เจ้า Pocket สาม เนี่ยทำได้ดีกว่าในเรื่องของกันสั่น อะไรที่ทำได้ดีกว่าอีกก็อย่างเช่นการเขาเรียกว่าเหมือนการจัดการกับการถ่ายย้อนแสง อันนี้ก็สามารถทำได้ดีกว่า อืม นะ ส่วนตัวนะ ถึงแม้ว่าเจ้า Sony เนี่ยจะมีโหมดที่เขาเรียกว่า ดี อาร์ โอ หรือว่า Dynamic Range Optimizer ที่ก็จะช่วยให้ดีขึ้นกว่าตัวอื่นๆด้วยนะ เวลาคุณถ่ายย้อนแสงมันจะช่วยให้หน้าคุณอะสว่าง แต่ทีเนี้ยข้างหลังมันจะขาวโพลนไปเลยครับ มันจะไม่เหมือนกับกล้องพวกเนี้ยที่มันจูนสีฟ้าให้เป็นสีฟ้าเหมือน เอช ดี อาร์ แล้วมันสวยอะ่ะ เออ อันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบของ DJI Pocket นะครับ คือมันง่ายง่ายแต่ผู้ใช้มากกว่านะครับผม ข้อต่อไปก็คือ อืม การทำ slow motion ตัวเนี้ย สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลยนะครับ อืม แต่ตัวเนี้ยถ้าจะทำขนาดนั้นอ่ะ มันจะลงความละเอียดไปที่ Full เอช ดี เท่านั้น เพราะฉะนั้นการทำ slow motion DJI Osmo Pocket ทรี ก็ทำได้ดีกว่า อืม นะฮะ เอ่อ อย่างอื่นเนาะ จริงๆก็น่าจะมีแค่นี้ แต่มันก็เป็นจุด pain point ของ Sony เหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกันสั่น อืม แล้วก็กล้องโดยทั่วไปที่ควบคุมการถ่ายย้อนแสงและฟ้ามันจะแจ้งๆไปอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นจุดด้อยอยู่แล้ว จริงๆถามว่าชอบอะไรในตัว Osmo Pocket ก็คือมันค่อนข้างที่จะง่าย กันสั่นมันดี ดีถึงขั้นดีมากๆ เอ่อ โอนไฟล์ก็รวดเร็ว อะไรประมาณนั้นมั้ง คือมันเป็นอะไรที่แบบคนใช้ที่เป็นผู้ใช้เริ่มต้นน่ะ คือมันใช้ได้ง่ายเลยไง อ่ะ ทีเนี้ยมาฟังกันบ้างว่าผมชอบอะไรในตัว Sony ซี วี วัน Mark ทู นะครับผม คือจริงๆมันมีฟังก์ชันอย่างเช่น เขาเรียกว่า อืม แต่ก่อนผมใช้ ซี วี อี วัน นะครับ ฟังก์ชันอย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Cine Cine Vlog Cinematic Vlog อ่ะ มีนะ แต่ผมก็ไม่เคยใช้เลย ตอนใช้ อี วัน ก็เหมือนจะว่าซื้อมาเพราะฟังก์ชันนี้ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้ครับคุณผู้ชม อืม มันไม่ได้ใช้ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรก็ตามแต่มันอาจจะสูญเสียพื้นที่บนล่างมั้ง บาร์บนบาร์ล่าง แล้วก็สีนั้นเราก็ไปทำ color grading ทีหลังได้อะ อืม ส่วน frame rate มันก็ล็อกให้เราไง อือฮึ มันก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ Soft Skin Effect ถามว่าตัวนี้มีไหม มีนะ แต่ขณะเดียวกัน Pocket ทรี นี่มันก็มี แล้วมันก็มีดีกว่าตรงที่ว่า โอ้โห มันบีบหน้าด้วย มันแต่งเขียนทาลิปให้อ่ะ คือทำตาโตอีกต่างหาก คือบอกตรงอ่ะ Soft Skin Effect ของ C ซี วัน Mark ทู เนี่ย สู้ไม่ได้เลยครับ อืม ในตัวของ Pocket ทรี มันทำได้ดีกว่านะครับผม สิ่งที่ตัว ซี วี วัน Mark ทู เนี่ยจะได้เปรียบก็คือการถ่ายภาพนิ่งนะครับ บอกได้เลยว่าใครที่ยังต้องใช้กล้องที่ใช้ถ่ายภาพนิ่งอยู่อะ ก็คงจะต้องเลือกเจ้านี้แหละ เพราะว่า Osmo Pocket สาม เนี่ย มันเป็นกล้องล็อกนะฮะ ถ้าเกิดว่าไปใช้ถ่ายภาพก็จะได้ความละเอียดแค่ เก้า เมกะพิกเซล ซึ่งมันน้อยไง น้อยกว่าตัวนี้อีกนะครับผม อ่ะ ภาพนิ่งตัว ซี วัน Mark ทู เนี่ยก็จะได้เปรียบ ระบบเสียงนะครับ ไมค์จากตัวกล้องอันนี้วัดยาก เพราะว่าต้องบอกว่าต่างคนทำมาดี ไอตัวเนี้ยก็ดีมากๆนะครับ ฉลาดมากๆ ไอตัว Pocket ทรี เนี่ยก็ดีมากๆนะครับ ในส่วนของ Low Cut Noise Cancelling ต่างๆก็มีนะฮะ ผมให้เสมอนะครับผม ส่วนหน้าจอแน่นอนอยู่แล้วครับ ซี วี วัน Mark ทู มันก็จะกว้างกว่านะครับ การ operate การควบคุมก็จะเหมือนกล้องทั่วไปมากกว่า เหมาะสำหรับกับคนที่ เริ่มต้นกับกล้อง Compact อะและอยากเติบโตไปเรื่อยๆ ขึ้นไปไปที่ Micro Four Thirds เอ พี เอส ซี แล้วขึ้นไป Full Frame นะครับ ถ้าเกิดว่าจะฝึกก็เริ่มต้นจากตัวนี้ได้เลยครับ เพราะว่าการควบคุมทุกอย่างเนี่ยก็เหมือนกับกล้องโดยทั่วไปนะครับผมนะฮะ เรื่องของการซูมตัวนี้ก็จะได้เปรียบกว่านะครับกับระยะเลนส์ สิบแปดห้าสิบ นะครับ รู้สึก F ตัวนี้จะกว้างกว่านะครับ อันนี้เป็น f หนึ่งจุดแปด แต่ว่าตัวนี้เป็น f สอง นะครับ เริ่มต้นตัวนี้จะ ยี่สิบ มิล แต่ตัวนี้ สิบแปด มิล แต่ถ้าคุณใส่ฟิลเตอร์ของ Pocket ทรี เข้าไปก็จะเป็นระยะ สิบห้า มิลนะครับผม อันนี้ก็ว่ากันไปเรื่องของ การซูม ผมก็ยังมองว่า ซี วัน Mark ทู สะดวกกว่า นะครับผม เอ่อ เรื่องอื่นๆจะเป็นเรื่องอะไรอ่ะ อืม คงขอดูฟังก์ชันดีกว่า อืม การโฟกัสแน่นอนครับ ตัวนี้ดีกว่านะ ซี วี วัน Mark ทู อ้อ เรื่องของ เอ็น ดี Filter นะครับ ซี วัน Mark ทู เป็นกล้องที่มี เอ็น ดี Filter ในตัว อันนี้สะดวกมาก ผมบอกเลยว่าดีมากๆ แต่ว่าเจ้า ดี เจ ไอ เนี่ย มันจะต้องซื้อมาติด ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ motion blur ใช่ป่ะ เวลาออกแดดจัดๆเนี่ย ก็ต้องใส่ เอ็น ดี Filter ซึ่ง ซี วัน Mark ทู ก็มี เอ็น ดี Filter ในตัว แต่ แต่ผมเคยลองออกแดดจัดๆแล้ว เปิด ก็เอาไม่อยู่นะครับ ถ้าเกิดใช้ f หนึ่งจุดแปด กูอาจจะต้องหรี่มาที่ f สี่ นะครับผม ให้รูรับแสงมันแคบลงนะครับ ประมาณนั้นนะ ถึงจะถ่ายในที่กลางแจ้งได้นะครับ อ่ะ หลักๆเลย ต้องมีคนที่จะต้องจากเราไปนะครับ รู้ไหมว่าผมเลือกอะไร ฟังแล้วอาจจะอึ้ง ทั้งทั้งที่ Pocket เนี่ยมีดีกว่า ซี วี วัน Mark ทู เนี่ย แค่เหมือนกับว่าแค่กันสั่นกับ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม แต่ผมเลือก Pocket ทรี ครับ เพราะอะไร เพราะผมมีกล้องที่ใช้ทำงานอยู่ก็คือ เอ เจ็ด อาร์ Mark ห้า อยู่แล้ว เรื่องของภาพนิ่งเนี่ย ผมก็ใช้ตัวนั้นถ่ายไปใช่ไหม หลักๆเนี่ยที่ที่ต้องบอกว่าผมซื้อ ซี วี วัน Mark ทู มาเพื่อทำ vlog อืม ถ่ายคลิป จะบอกว่าผมจะเอาไปถ่ายภาพมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ เอ่อ มันถามว่ามันคาดหวังได้ไหมในในระดับเซนเซอร์หนึ่งนิ้ว มันคาดหวังได้นะ แต่ในเมื่อผมมีกล้องตัวใหญ่แล้ว นั่นไง ผมก็เลย เอาตัวนี้มาถ่ายวิดีโอ แต่เมื่อพูดถึงงานวิดีโอตัวนี้นะครับ Pocket ทรี เนี่ย มันครอบคลุมหมดทุกอย่างนะครับ ผมจะไม่ลงลึกนะครับว่าการทำ color grading เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ dynamic range ของกล้องสองตัวอันไหนให้มากกว่ากัน ซึ่งต้องบอกว่ากล้องสองตัวนี้มีไฟล์ log นะครับ อันนี้ก็เป็น D-Log แต่ว่าจะเป็นเหมือน D-Log ย่อมๆ อาจจะไม่ dynamic range ไม่สูง แต่อันนี้ก็มี S-Log เช่นเดียวกันนะครับของ Sony ผมคาดว่า dynamic range นะในการเอามาทำ color grading อ่ะของ Sony จะดีกว่าด้วยซ้ำไป แต่ ผมก็ไม่เคยทำสักทีเพราะว่าสายสายพ่อบ้านอย่างผมเนี่ย มันไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากขนาดนั้นอ่ะคือถ่ายแล้วมันก็จบไปเลยใช่ไหมแล้วก็ไปถมสีหน่อยๆดึงไฮไลท์ลงมาหน่อยเวลามัน over แค่นี้ครับมันก็พอแล้วไม่ต้องไปถ่ายเป็น Log แล้วต้องไปแปลงเป็นเจ็ดศูนย์เก้าแล้วทำใส่ LUT เข้าไปคือมันค่อนข้างจะยุ่งยากถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แหละแต่มันเสียเวลานะซึ่งตัวนี้คือมันจบทุกอย่างเลยสีมันสวยนะครับโปรไฟล์ของมันเดิมๆเนี่ยถ่ายแบบปกติสีทั่วไปอ่ะมันก็สวยอยู่แล้วนะครับผมนะผมก็เลยเลือกตัวนี้เพราะว่า มันกันสั่นดีกว่า เวลาคุณถ่าย vlog อะแล้วเกิดว่า มันสั่นมากๆอะ มันดูเหมือนมันจะมึนหัวใช่ไหมครับอืมแน่นอนครับกล้องที่ทำ vlog ได้ดีนะครับมันก็จะต้องมีระบบกันสั่นที่ดีในระดับหนึ่งหรือบางคนก็พอใจในผมผมผมไม่ได้บอกว่า ซี วี วัน Mark ทู กันสั่นไม่ดีนะดีนะครับถือถ่ายได้เลยนะครับแต่เจ้าตัวนี้มันดีกว่าแค่นั้นเองอืมแต่ ซี วี วัน Mark ทู ทำได้ดีนะครับทำได้ดีเลย สามารถถือ vlog ได้นะครับสบายๆ แต่ตัวนี้ทำได้ดีกว่าสั่นแบบเนียนกิ๊บ อือฮึประมาณนั้น โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นประเด็นแน่นอน แม้กระทั่ง เอ เจ็ด อาร์ Mark ห้า ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้เลยครับ ใช่ แต่เจ้าเนี่ยทำได้นะครับมันก็เป็นเขาเรียกว่าข้อได้เปรียบนะครับเอ่ออย่างอื่นมันก็ง่ายอ่ะเขาเรียกเรียกว่าเรียกว่าง่ายดีกว่าผมก็เลยเลือกตัวนี้ไว้ถ่ายวิดีโอเพราะว่าการสั่นมาดีแค่นั้นเองแล้วก็มันใช้ง่ายแต่เจ้าตัวนี้ อาจจะต้องปล่อยไปเพราะว่ามันก็ทับลายกับกับกล้องใหญ่อยู่แล้วนะจะมีประโยชน์ก็แค่วันสบายๆที่อาจจะไปกับลูกอยู่ในร้านอาหารร้านคาเฟ่ถ้าพก full frame ขึ้นมาแล้วถ่ายอาจจะเป็นจุดสนใจได้นะครับอันนี้บอกเลยเรื่องนี้ก็มีส่วนนะครับผมก็เลยจะต้องหาแบบกล้องแบบเล็กๆแบบนี้สักตัวหนึ่ง เอาไว้ถ่ายในที่ที่คนเยอะๆอย่างเงี้ยเวลา เราพูดไปถ่ายไปก็จะไม่เขินใช่ไหมครับต่างกันถ้าเกิดหยิบกล้องตัวใหญ่ๆเลนส์ตัวบิ๊กบิ๊กเบิ่มๆมาเนี่ยคนก็มองนั่นแหละว่าคุณมาถ่ายอะไรเหรอจริงจังแค่ไหนหรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่ไหมครับนะฮะกล้องสองตัวนี้มีประโยชน์เหมือนกันเวลาทำ vlog ก็มันค่อนข้างจะกระทัดรัดแล้วก็พกง่ายนะครับแต่วันนี้ผมทิ้ง ซี วี วัน Mark ทู ไปอ่ะก็เพราะว่าผมมีกล้องใหญ่ก็แค่นั้นเองครับอ่ะทีเนี้ยบอกนิดนึงใครสนใจมารับช่วงต่อก็ได้นะครับอันนี้เป็น กล้องหิ้ว นะครับผมไม่มีกล่องแต่ว่าของแถมผมก็จะแถมเอ่อเพลทจาก Ulanzi นะครับเพจจาก Ulanzi แล้วก็จะมี Dead Cat นะครับที่สามารถที่จะกันลมได้นะอ่าอันนี้ผมก็แถมไปนะครับผมแล้วก็มีแบตเตอรี่ของแท้นะครับติดกับตัวกล้องเนี่ยหนึ่งตัวแล้วก็มีแบตเทียบสองแล้วก็ที่ชาร์จให้นะครับที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับที่มาพร้อมกับแบตเทียบนั่นแหละครับ ตัวนี้ผมจะติดเขาเรียกว่า เอ่อ ยู วี filter เพื่อกันฝุ่นเข้านะครับ ปกติเนี่ยเวลาคุณเปิดกล้องเนี่ยครับ เปิด เปิดเข้าแล้วก็ปิดเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเหมือนกับว่าฝุ่นมันจะเข้าไปในตัวเลนส์ได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ติดฟิลเตอร์กันฝุ่นไว้อย่างเงี้ยครับ ผมก็เป็นห่วงนะ เป็นคนที่ใช้กล้องแล้วก็รักทนุถนอมแหละ ก็เลยติดเอาไว้ไม่ให้ฝุ่นเข้า อ่ะ ใครสนใจจะรับต่อผมเสนอนะครับ ขายในราคาไม่แพงนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ต่อรองได้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท อ่า ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ อ่า ที่คอมเมนต์เลยนะครับ หรือโทรหาผมโดยตรง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ เก้า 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 สี่ สอง ย้ำอีกครั้ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ เก้า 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 สี่ สอง วันนี้เลือกแหละ ต้องปล่อยตัวนี้ไปนะ อืม ใครจะดูแลต่อก็มาดูแลได้นะครับ ซี วี วัน Mark ทู นะครับ เป็นกล้องที่ ดีอะ แต่ว่านะ Pocket เขาก็มาใหม่ไง ก็ขออยู่กับ Pocket ก่อนแล้วกันนะ นะครับ แต่ถามว่าดีไหมนะครับ ซี วัน Mark ทู ก็ดีนะครับ เหมาะสำหรับใครที่ไปทำ vlog ก็ได้ ถ่ายรูปก็ได้ เซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วพกสะดวกนะครับผม นะฮะ ฟังก์ชันอื่นๆก็ดีหมด ระบบโฟกัสก็ดี ไมค์ก็ดีนะ ไม่มีอะไรที่มันไม่ดีหรอก แต่ว่าผมมีกล้องใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็เอาเจ้านี้มาถ่ายวิดีโอไงนะครับ ก็เลยเลือก Pocket ที เอาไว้ครับ วันนี้ปะป๊าหมูลาไปแล้วครับ เลือกแล้วด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ